สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการมาเล่นสนุกกับเราของเล่นเด็ก Toys Thai วันนี้เราก็มีรีวิวของเล่นเจ๋งๆมาฝากน้องๆกันอีกเช่นเคยนะคะ ที่เห็นอยู่ตรงหน้าอันนี้เลย มันคืออะไรนะ มันเขียนว่า Trash Pack Trash Pack แล้วหน้าตามันก็มีกล่องเป็นถัง แล้วก็มีตัวละครหน้าตาน่าเกลียดน่ากลัวมันเป็น monster อะไรสักอย่างนึงนะคะ พอพลิกด้านหลังก็จะเห็นว่าในตัว collection Trash Pack อันเนี้ยมันมีตัวละครอยู่เยอะแยะเต็มไปหมดเลย ซึ่งจริงๆแล้วมันก็คือถังขยะนั่นเองนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวละครที่น่าเกลียดน่าเกลียดอยู่ข้างในถังขยะเหล่านี้ แปลกดีเนาะ สมัยนี้เขาก็คิดค้น ของเล่นที่มันดูแบบ เฮ้ย ใครจะไปอยากได้อะไรที่มันขยะแขยง ก็สามารถทำมาเป็นของเล่นได้ด้วยนะ อันนี้เราก็มีถังขยะทั้งหมด5ถังในการที่เราไม่รู้ว่าข้างในมันมีอะไรอยู่อ่ะ อ๋อ อันนี้เรารู้อยู่แล้วตัวหนึ่งคือตัวที่ออกบอกอยู่ข้างหน้านะคะ ตัวนี้ก็เป็นตัวสีฟ้า นี่มันคือกระรอกใช่ไหม มันคือกระรอกกำลังกินช็อกโกแลตหรอ มันกินอะไรอยู่อ่ะ พี่ดูไม่ออกอะค่ะ ใครทราบก็ช่วยบอกนี้นะ พี่นิดนึงนะคะ ก็คือเป็นถังขยะอันแรก แล้วก็มาดูกันว่าถ้าเราเปิดออกไปปุ๊บ ถังนี้มีอะไรนะ เฮ้ย มันคือข้าวโพดเหรอ มันใช่เจ้าข้าวโพดไหมนะ มันตัวไหนนะคะ นี่เลย อ่านว่าอะไรเนี่ย พี่อ่านไม่ออกค่ะ มาเกียเหรอ อ่านว่าอะไรคะ เอาเป็นว่ามันนะ พี่ว่ามันคือข้าวโพดแล้วกันนะคะ ถึงแม้มันจะไม่ใช่ หน้าตามันน่าเกลียดน่ากลัวมาก กลับลงถังไป ป่ะ เดี๋ยวเรามารอดูถังถัดไปกันนะคะแต่เต้นอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยสีชมพูต้องน่ารักแน่เลย เอาตายละ มันคือหนอนนะคะ ตอนแรกพี่นึกว่าสตรอเบอรี่ ดูสิ หน้ามันแบบหนอนแก้มบวมมาก ตามันจะ โผล่ออกมาแล้วนะคะ อุ้ย มันคืออันไหนอ่ะ มันคืออะไร มันใช่อันนี้ไหม อ๋อ ไอ้มอตติชนี่ โอ้ย อ่านยากเหลือเกิน ไม่ใช่เพราะมันสีไม่ใช่ อันนี้แน่เลย 093น่าจะใช่แล้วล่ะค่ะ อย่างนี้ใช่เลยนะคะ หนอนสีชมพู ที่อ่านไม่ออกนะคะ ใครก็ช่างตั้งชื่อซะจริงๆเลย กลับลงทางไป ทางที่4ของเรา เรามีแทน เฮ้ย มันคือรองเท้าเหรอ ใช่ไหมใช่ไหม พี่ว่ามันคือรองเท้าอะ หรือมันคือถังอะไรสักอย่างว่ะ พี่ไม่แน่ใจค่ะ อันนี้นี่ มันคือรองเท้าหรือตู้ไปรษณีย์คะ <laughs> ที่ ชื่อมันก็ไม่ได้บอกเลยนะคะว่ามันคืออะไรต้องให้มานั่งเดากันเองจะรู้ไหมเนี่ย แล้วมันก็มีตัวแมลงเลยไม่รู้เกาะอยู่บนข้างหน้ามันด้วยอ่ะ ฟ้าเหลือง อันสุดท้ายที่มากับเซตวันนี้ที่เราได้มานะจ๊ะ อันนี้เป็นอะไรเอ่ย อะไรวะ อะไรอะคะ แอปเปิ้ลแอปเปิ้ลแน่เลย แอปเปิ้ลแบบ เคลือบด้วยยาพิษหมดแล้วมันม่วงขนาดนี้ มัน โดนแทะขนาดรอบด้านขนาดนี้ก็ ไม่โอเคนะ นี่ไหม ไม่น่าใช่วะ มันไม่ใช่อ่ะเอาเถอะนั่งเถอะ นี่นะคะ หน้าตามันก็ตลกดีอ่ะมีกิฟต์มีอะไรบนหัวด้วยอ่ะมันใช่กิฟต์ไหมเนี่ย เอาเป็นว่าวันนี้รีวิว Trash Ant ของเราก็จบลงเพียงเท่านี้แล้วนะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนช่วย subscribe ช่อง YouTube Channel ของพวกเราด้วยเนาะจะได้รับข่าวสารจากพวกเราเป็นคนแรกแล้วก็แชร์คลิปนี้ต่อไปเรื่อยๆด้วยนะจ๊ะมาเจอกันได้ใหม่กับคลิปวิดีโอตอนหน้าสวัสดีค่ะ